ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ศูนย์แถลงข่าว โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงที่ 2 นะคะ กับประเด็นสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาประจำวัน แล้วก็กรณีที่เราพบผู้สูงอายุนะคะที่เสียชีวิตรายแรกจากเชื้อโอมิครอนนะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปติดตามพบกับ นายแพทย์เฉวตสรร นามวาทนะคะ ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรคค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ก็วันนี้มาติดตามสถานการณ์แล้วก็รวมไปถึงกรณีที่เราพบการเสียชีวิตนะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 และก็ยืนยันเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ ครับก็จะขอเริ่มด้วย สถานการณ์ในระดับโลกนะครับ ก็ในขณะนี้นะครับ ก็มีการติดเชื้อที่รายงานล่าสุดนะครับในรอบ1วันคือ 1.8 ล้านนะครับแล้วก็ทำให้ยอดสะสมเป็น328ล้านนะครับ แล้วก็ การเสียชีวิตนะครับรายงาน 3,810 รายนะครับเสียชีวิตสะสม 5.5 ล้านรายนะครับ ผมอยากให้ดูภาพนี้ครับว่าสถานการณ์ในระดับโลกถ้าดูเป็นเส้นกราฟนะครับเส้นกราฟนี้เราตัดมาดูจากช่วงปลายปี 2563 แล้วก็เต็มปี 2564 แล้วก็มาเป็นต้นเดือนมกราคม 2565 เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นสีเทานะครับตัวเลขคือจำนวนผู้ป่วยนะครับรายวันนะครับอันนี้เอามาเฉลี่ยแบบ7 วันเฉลี่ยกันนะครับเพื่อให้เห็นเส้นแนวโน้มที่ชัดเจนนะครับก็ ในช่วงหลังนี่เราเห็นว่าพอโอมิครอนเข้ามาในภาพรวมของโลกในการติดเชื้อรายใหม่ต่อวันนี่ก็โดยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.9 ล้านหรือ 3 ล้านบางวันก็อาจจะมีการแกว่งขึ้นลงบ้างแต่พอเป็นตัวเลขเฉลี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขแบบนี้นะครับแต่สังเกตนะครับว่าเส้นสีน้ำตาลที่เป็นเสียชีวิตนะครับไม่ได้ยกตัวขึ้นตามนะครับก็อยู่ที่ในระดับประมาณ 7,000 รายต่อวันอันนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ คราวนี้ประเทศที่เราดูสถานการณ์ติดตามกันอยู่ต่อเนื่องนะครับ อย่างสหรัฐอเมริกาเราก็เห็นช่วงท้ายที่เป็นเส้นสีเทาคือจำนวนป่วยจำนวนติดเชื้อรายใหม่นี่ก็พุ่งสูงขึ้นอย่างชันเลยนะครับก็ดูเหมือนช่วงท้ายนี้ก็เริ่มจะชะลอตัวนะครับในขณะที่ของอังกฤษนะครับคือครึ่งล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นสีเทาจะเห็นว่าถึงจุดสูงสุดแล้วก็ลดลงมาชัดเจนนะครับ ในขณะที่จำนวนการเสียชีวิตของประเทศอังกฤษนะครับเป็นเส้นเป็นรูปข้างล่างนะครับแล้วก็เส้นสีน้ำตาลนั้นนะครับมีการยกตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรียกว่าถ้าเทียบสัดส่วนกันกับเมื่อครั้งที่เป็นระลอกของเดลต้าแล้วเนี่ย แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับคือเสียชีวิตน้อยกว่ากันมากนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับไปที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับประเทศแอฟริกาใต้นี่ก็จะเห็น ว่าผ่านจุดสูงสุดมาแล้วนะครับโดยที่เส้นสีน้ำตาลจำนวนเสียชีวิตนั้นนะครับก็ไม่ได้ สูงขึ้นตามจำนวนที่เพิ่มสูงอย่างมากมายของการติดเชื้อเส้นสีเทานะครับส่วนของเยอรมนีนะครับ การเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะนำมาก่อนที่ข่าวโอมิครอนจะปรากฏขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วก็ลดลงมาแต่ตอนหลังก็มีการเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เป็นการบอกว่าสถานการณ์ในแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับต้องติดตามดูโดยใกล้ชิดแต่ ลักษณะที่เหมือนกันของทุกๆที่ก็คือในเรื่องของจำนวนการเสียชีวิตนะครับก็ดูจะอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับไม่ได้แกว่งตัวสูงขึ้นเป็นสัดส่วนกันตามจำนวนของการติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากมายนะครับ สำหรับสถานการณ์ของไทยนะครับก็เรียกว่าเส้นสีเทานี่คือจำนวนการติดเชื้อนะครับในรอบโอมิครอนของเราที่ ต่อเนื่องจากเทศกาลปีใหม่มานะครับจำนวนการติดเชื้อรายงานเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามที่เห็นคือเส้นสีเทานะครับแล้วก็จำนวนการติดเชื้อขออภัยครับจำนวนการเสียชีวิตเส้นสีน้ำตาลก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำแล้วก็ลดลงอยู่ต่อเนื่องอยู่นะครับ ครับคราวนี้มาดูตัวเลขของการเดินทางเข้าประเทศนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับภาพรวมการเดินทางเข้าประเทศ นะครับหลังจากที่เราเปิดรับผู้เดินทางจากต่างประเทศนะครับทั้งเดือนเนี่ย 133,000 รายนะครับ แล้วก็ในเดือนธันวาคม 290,000 กว่ารายนะครับ แล้วก็มาถึงมกราคมเป็นช่วงที่ไม่ได้มีการเปิดรับเพิ่มแต่เป็นคนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ยังคงเดินทางเข้ามานะครับณถึงวันนี้นะครับถึงข้อมูล 16 มกราคมนะครับ 120,000 กว่ารายนะครับ ส่วนจำนวนการติดเชื้อนะครับถ้าเราดู เส้นกราฟนะครับแล้วก็มีกล่องตัวเลขที่อยู่ข้างบนนะครับผมอยากให้ ดูที่กล่องข้างบนขวามือนะครับเดือนมกราคมนะครับ ภาพรวมของการติดเชื้ออยู่ประมาณ 3.44% นะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมนะครับพฤศจิกายนนี้ 0.13% ธันวาคม 0.45% พอเป็นมกราคม 3.44% นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คงเป็นมาจากสถานการณ์ของทั่วโลกนะครับที่มีการติดเชื้อเพิ่มจำนวนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นประเทศต้นทางเหล่านี้นะครับที่เดินทางมานะครับก็ มีสถานการณ์การติดเชื้อสูงขึ้นก็สะท้อนผลสู่ผู้เดินทางแล้วก็เราก็เห็นในสถานการณ์นะครับซึ่งก็ เราก็มีการควบคุมการระมัดระวังป้องกันในส่วนนี้อย่างเต็มที่อยู่นะครับ ในเดือนมกราคมประเทศต้นทางที่เดินทางมา ถึงเรานะครับมาประเทศไทยนะครับถ้าเรียงตามจำนวน ผู้เดินทางที่มาสูงสุดนะครับรัสเซียมาเยอะที่สุดนะครับ รองลงมาคือเยอรมนีนะครับ สหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็อัตราการติดเชื้ออยู่ในระหว่างประมาณ 4% 5% นะครับราวๆนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เรียกว่าต้นทางก็มีสถานการณ์การติดเชื้อสูงขึ้นนะครับในผู้เดินทางเข้ามาแต่ละประเทศก็มีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อตามที่รายงานนี้นะครับ ครับสำหรับ กระดานสำคัญอันนี้ที่เราติดตามดูอยู่โดยตลอดนะครับในวันนี้คนไทยนะครับรายงานเรื่องของผู้ติดเชื้อผู้ป่วยโควิดหายป่วย 5,255 รายนะครับติดเชื้อรายใหม่ 6,929 รายนะครับเสียชีวิต 13 รายนะครับดูเส้นกราฟข้างล่าง 3 รูปนี้นะครับปอดอักเสบเนี่ย ถ้าในรอบ 2 สัปดาห์เราเห็นว่าตอนต้นอยู่ที่ 555 นะครับตอนนี้ ดูเหมือนจะมีการยกตัวมาในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของปอดอักเสบนี่มี 533 นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยยังคงไม่ได้ยกตัวสูงขึ้นนะครับจาก 151 เมื่อวันที่ 4 มกรานะครับตอนนี้รายงานที่ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่ 108 รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในระดับค่อนข้างจะคงตัวนะครับวันนี้ที่เป็น รายงาน 13 รายก็อยู่ในประมาณค่าเท่าๆกันในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับการเสียชีวิต 13 รายของวันนี้นะครับเป็น รายงานที่มาจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6 รายนะครับ ภาคเหนือ 3 รายนะครับแล้วก็ภาคอื่นแล้วก็กทมที่ละ 1 รายนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนอยู่ 11 รายคิดเป็น 85% นะครับ แล้วก็ ในจำนวนความเสี่ยงนะครับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือสูงอายุนะครับค่ามัธยฐานค่ากลางของอายุอยู่ที่82ปีนะครับอายุน้อยที่สุดใน13รายนี้คือ69ปีสูงสุด92ปีนะครับ และก็ ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของในส่วนของโรคเรื้อรังนะครับในวันนี้ที่รายงานเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องของรายงานโรคเรื้อรังนะครับ และก็เรื่องของการรายงานเสียชีวิตจากโอมิครอนเดี๋ยวจะมีรายงานนะครับโดย มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ ส่วนลำดับรายจังหวัดนะครับจะเห็นว่าในวันนี้ จำนวนติดเชื้อรายงานสูงสุดที่กรุงเทพมหานครนะครับตามมาด้วยสมุทรปราการชลบุรีนะครับแล้วก็มีส่วนของภูเก็ตนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่แซนด์บ็อกซ์นะครับแล้วก็มีนนทบุรีมีขอนแก่นนะครับก็ มีหลายส่วนที่รายงานคลัสเตอร์เดิมนะครับและยังมีต่อเนื่องอยู่นะครับก็ทุกจุดก็มีความเข้มงวดมีมาตรการที่ลงไปถึง ส่วนที่เกี่ยวข้องคลัสเตอร์ต่างๆนะครับ ถ้าดูแนวโน้มจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่เราไม่ได้เปิดรับเพิ่มเติมนะครับจำนวนการติดเชื้อเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นลักษณะที่เพิ่มขึ้นนะครับนับตั้งแต่ ประมาณช่วงวันที่7วันที่8มกราเป็นต้นมาเส้นกราฟด้านซ้ายมือทั้งบนและล่างนี่นะครับก็เรียกว่า ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็เส้นกราฟใน ภาพของรายจังหวัดนะครับที่ก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้เป็นลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชันนะครับของกรุงเทพมหานครมีสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับของชลบุรีเหมือนกับจะผ่านจุดที่ เคยมีจำนวนติดเชื้อสูงสุดนะครับแล้วก็ลดต่ำลงมานะครับของภูเก็ตก็เช่นกันครับแล้วก็สมุทรปราการอยู่ในลักษณะที่คงตัวต่อเนื่องมานะครับระยะหนึ่งนะครับ ส่วนคลัสเตอร์นะครับที่เรามักจะเอามาทวนเอามาชี้ให้ได้ดูกันเนี่ยจะมีเรื่องของร้านอาหารสถานบันเทิงนะครับโรงงานสถานประกอบการนะครับตลาดงานสังสรรค์พิธีกรรมทางศาสนาก็ยังมีอยู่นะครับก็ต่อเนื่องจากของเดิมนะครับมีส่วนของค่ายทหารนะครับส่วนของสถานพยาบาลเพราะฉะนั้นโอมิครอนกระทบมาจนถึงบุคลากรด้วยซึ่งเราก็ระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าในส่วนของบุคลากรเนี่ยถ้าหากจะต้องแยกตัวกักตัวนะครับถึงการติดเชื้ออาจจะอาการน้อยไม่มีอาการนะครับแต่ว่าเมื่อจำเป็นจะต้องแยกต้องหยุดจากงานกำลังคนในการให้บริการก็จะ ถูกกระทบไปด้วยนะครับตรงนี้ก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ รายงานการฉีดวัคซีนครับวันนี้ก็เป็น วันแรกหลังจากที่วันหยุดการฉีดในวันหยุดก็จำนวนจะน้อยสักนิดหนึ่งนะครับ 172,000 กว่าโดสนะครับ โดยที่ ส่วนใหญ่เป็นเข็มที่3นะครับ 129,000 โดสนะครับทำให้ยอดสะสมของการฉีดวัคซีนนะครับอยู่ที่ 109.5 ล้านนะครับเข็มที่1เนี่ยเราใกล้ๆจะ 72% แล้วครับอยู่ที่ 51.8 ล้านนะครับส่วนเข็มที่2 66% นะครับก็ตามติดกันมานะครับเข็มที่3มีความก้าวหน้าไปถึง3เข็มนี่นะครับ 14% ครับ ครับเมื่อเทียบกับฉากทัศน์หรือว่า scenario ว่าเราควบคุมโรคแล้วนะครับ จะเป็นเส้นแบบไหนนะครับในแบบที่เป็นสีเทาช่วงแรกเราเห็นเส้นกราฟการติดเชื้อขึ้นไปไต่อยู่ระดับเป็นสีเทานะครับ หลังจากที่เรามีมาตรการต่างๆเข้มงวดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับก็เคลื่อนมาอยู่ในระดับประมาณเส้นสีส้มนะครับซึ่งก็เป็น รูปแบบการระบาดประมาณกลางๆนะครับที่มีมาตรการต่างๆนะครับมีการดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ผลจากที่เรามีการฉีดวัคซีนนะครับมาก่อนหน้านี้รวมถึงที่รณรงค์ให้ไปกระตุ้นในเข็มที่3นะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะส่งผลให้สถานการณ์เรานะครับน่าจะมาอยู่ในเส้นสีส้มหรือถ้าจะดีไปกว่านั้นเราก็จะเข้าใกล้นะครับในส่วนที่เป็นเส้นสีเขียวคือที่จะมีการติดเชื้อต่อวันที่น้อยที่สุดใน3รูปแบบนี้นะครับ ส่วนการเสียชีวิตนะครับเราก็จะเห็นครับว่าเส้นสีแดงของเรานะครับไม่ได้มีการยกตัวขึ้นไปเป็นเส้นสีเทาหรือสี น้ำตาลนะครับตรงนี้อยู่ในเส้นที่ต่ำสุดนะครับอยู่ใกล้กับเส้นสีเขียวนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่การควบคุมโรคของเรานะครับในเรื่องของ ผลของการเสียชีวิตหรือว่าการป่วยหนักรุนแรงนะครับก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ แล้วคราวนี้มาพูดถึง ผู้เสียชีวิตที่มีการยืนยันสายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับใน รายแรกนี้นะครับก็เป็นรายที่ รายงานนะครับมาจาก จังหวัดสงขลานะครับเป็นหญิงไทยอายุ 86 ปีนะครับอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นอัลไซเมอร์ครับก็เรียกว่าทั้งสูงอายุและก็มีโรคประจำตัวนะครับท่านนี้ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็มนะครับแล้วก็มีประวัติเสี่ยงนะครับก็คือหลานชายที่เดินทางกลับมาจังหวัดภูเก็ตนะครับตรวจเจอนะครับเป็นผู้ป่วยยืนยันโควิดแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับแล้วก็ทำให้คนในครอบครัวนะครับมีการติดเชื้อนะครับ วันที่ 6 มกราคมนะครับ ผู้ป่วยนะครับ มีอาการมีไข้มีเสมหะนะครับทราบข่าวว่าลูกสาวตรวจพบเชื้อนะครับโควิดนะครับก็เลยตรวจหาเชื้อด้วย ATK ผลบวกก็เลยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับในวันที่7นะครับก็ได้เข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในที่หาดใหญ่เก็บตัวอย่างนะครับ swab นะครับ nasopharyngeal swab ตรวจยืนยันนะครับแล้วก็ ในวันนั้นมีไข้ 38.5 องศา มีอาการหายใจลำบากนะครับ ก็มีการตรวจเอ็กซเรย์ปอดผลก็จะมีความผิดปกติในเนื้อปอดนะครับและก็ได้ใส่ท่อช่วยหายใจให้การรักษาวันที่ 12 มกราคมนะครับ ผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับเวลา 9:20 น.นะครับผลการตรวจนะครับยืนยันสายพันธุ์นะครับว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นรายที่เรียกว่าถึงแม้ว่าโอมิครอนในภาพรวมอัตราการเสียชีวิตจะเป็นร้อยละที่ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนครับอย่างที่องค์การอนามัยโลกก็กล่าวไว้ตลอดนะครับว่า อย่าด่วนสรุปนะครับในกรณีของแต่ละคนนะครับถ้าเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีอาการที่ หนักรุนแรงขึ้นมาได้อย่างเช่นรายนี้นะครับ อีกรายหนึ่งเป็นที่จังหวัดอุดรธานีครับเป็น หญิงไทยอายุ 84 ปีนะครับก็มีโรคประจำตัวคือมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะครับอยู่ติดเตียงนะครับแล้วก็รักษาแบบประคับประคองนะครับใช้ออกซิเจนนะครับ ให้ออกซิเจนอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เรื่องของการได้รับวัคซีนนะครับก็ไม่ได้รับวัคซีนโควิดนะครับโดยว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ ในช่วงที่มีประวัติเสี่ยงก็คือว่าคนในครอบครัวนะครับเป็นผู้ติดเชื้อโควิดนะครับโดยที่ ลูกชายนะครับลูกชายของ ผู้ป่วยท่านนี้นะครับก็มีการได้ไปสังสรรค์นะครับกับเพื่อนที่ต่างอำเภอนะครับแล้วก็พบว่าในกลุ่มคนที่ได้พบปะสังสรรค์กันนะครับ4 คนนะครับพบการติดเชื้อนะครับแล้วก็เลยทำให้ได้มาตรวจหานะครับโดยที่ไม่ได้มีอาการนะครับคือท่านก็มีโรคประจำตัวตามปกติที่ท่านดูแลอยู่นะครับที่ต้องใส่ออกซิเจนนะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อวันที่ 9 วันที่ 10 ผลตรวจก็พบการติดเชื้อโควิดนะครับผู้ป่วยและญาตินะครับปฏิเสธการรักษาไม่เข้าไปรักษาในโรงพยาบาลนะครับด้วยว่ามีโรคประจำตัวมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะครับประสงค์ที่จะดูแลอยู่ที่บ้านเป็นการแยกกักรักษาที่บ้าน Home Isolation นะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการตามความประสงค์ของผู้ป่วยและญาตินะครับแล้วก็มีการให้ยาตามแผนการรักษานะครับจัดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปตรวจดูปริมาณออกซิเจนนะครับแล้วก็ติดตามอยู่โดยตลอดนะครับก็ในระหว่างที่ดูแลหลังวันที่ 10 นะครับก็มีอาการก็ไม่ได้มีไข้นะครับมีอาการรับประทานอาหารได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ ระดับออกซิเจนนะครับก็ค่อยๆลดลงนะครับในวันที่ 15 เริ่มมีอาการเหนื่อยแล้วก็หายใจหอบนะครับออกซิเจนปลายนิ้วตรวจวัดออกมาก็ต่ำมากนะครับแล้วก็ มีการประสานผู้ป่วยนะครับ นำส่งโรงพยาบาลสอบถามนะครับแต่ญาติก็ปฏิเสธนะครับก็ เลยให้การรักษาตามความประสงค์นะครับแล้วก็วันเวลา 16 นาฬิกานะครับก็ตอบสนองน้อยลงนะครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ 19:45 นาทีนะครับซึ่งก็อยู่ในการรักษาแบบ Home Isolation 6 วันนะครับนี่ก็เป็น รายที่2นะครับ ซึ่งทั้ง2รายก็จะเห็นความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการ มีสูงอายุและก็มีโรคประจำตัวนะครับ ครับภาพสุดท้ายก็อยากจะขอรณรงค์นะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับซึ่ง จากที่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้แถลงนะครับในเรื่องประสิทธิผลนะครับเรื่องของเมื่อใช้ เรื่องของพิสูจน์ว่าวัคซีนในแต่ละสูตรที่มีการใช้นะครับมีการลบล้างฤทธิ์ดีหรือไม่นะครับก็ สามารถที่จะมีใช้วัคซีนได้หลายๆตัวนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับว่าในผู้ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคแอสตรานะครับเข็มที่2ครบในช่วงสิงหาคมนะครับถึงตุลาคมเนี่ยนะครับก็จะ ให้กระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาเป็นหลักนะครับส่วนท่านที่ฉีดเป็นแอสตรา ครบเมื่อเดือนสิงหาถึงตุลานะครับกระตุ้นด้วยไฟเซอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ฉีดเชื้อตายนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวค2เข็มหรือซีโนฟาร์ม2เข็มนะครับตั้งแต่4สัปดาห์ขึ้นไปกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกานะครับแล้วก็ผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด -19 ทั้งที่ฉีดวัคซีนไม่ครบหรือว่าครบตามเกณฑ์แต่ว่าอาจจะน้อยกว่า2สัปดาห์ นะครับก่อนติดเชื้อก็กระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาอันนี้ก็คือแผนสูตรของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในเดือนมกราคม 2565 นะครับซึ่งก็หลายที่จะเห็นว่ามีการฉีดวัคซีนในจำนวนที่เยอะทีเดียวนะครับซึ่งก็ในวันธรรมดาเนี่ยเราฉีดไปได้วันละ 300,000 400,000 นะครับก็สามารถที่จะนัดหมายนะครับติดต่อและก็ได้รับการฉีดวัคซีนครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากนะคะจนถึงบัดนี้นะคะการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดแล้วก็การรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะยังไงก็เชิญชวนให้ไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะคะ สำหรับช่วงการตอบ คำถามนะคะ จะมีคำถามจากสื่อมวลชนนะคะ2คำถามค่ะท่านผู้อำนวยการ คำถามแรกนะคะกรณีพบผู้สูงอายุที่เสียชีวิตทั้งสองรายนะคะจากเชื้อโอมิครอนเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตบ้างคะ
ครับขอบคุณครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า ทั้งสองท่านเนี่ยครับเป็น นอกจากสูงอายุแล้วยังมีโรคประจำตัวนะครับโดยก่อนหน้านี้เองนะครับตั้งแต่ยังไม่มีโอมิครอนมาเราก็ทราบดีนะครับว่าการเป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวเป็นความเสี่ยงเสียชีวิตนะครับแล้วก็ในสองท่านนี้นะครับท่านหนึ่งก็เป็นอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีนักนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนี่ก็เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะครับซึ่งก็ต้องใส่ออกซิเจนอยู่แล้วก็แสดงว่าในส่วนของ สมรรถภาพของปอดนะครับก็คงจะไม่ได้เป็นปกติเหมือนผู้สูงอายุทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ถึงแม้ว่าโอมิครอนในภาพรวมนะครับในข้อมูลหลายๆประเทศออกมาจะดูไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ ทุกประเทศก็เตือนอยู่เสมอครับว่าในบางกรณีก็อาจจะเกิดรุนแรงได้ก็ในคนทั้งสองรายนะครับท่านทั้งสองท่านนี้นะครับเรียกว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นได้ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องครอบครัวนะครับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ค่ะคำถามที่2นะคะ ผู้ที่ทำ Home Isolation แล้วครบ 10 วันตามกำหนดนะคะจำเป็นหรือเปล่าคะที่จะต้องตรวจ ATK ซ้ำถ้ายังพบว่ามีผลบวกอยู่เนี่ยจะต้องอยู่บ้านต่อหรือไม่นะคะเพราะว่ามีบางรายค่ะที่รักษาตัวเองครบ 10 วันแล้วแต่ว่าก็ยังตรวจพบเชื้ออยู่ค่ะท่าน
ครับ ตามหลักการนะครับในเรื่องของการรักษานะครับ การรักษาไปถึง 10 วันแล้วเนี่ยมีบางท่านที่ถ้าตรวจนะครับก็อาจจะเจอเชื้ออยู่นะครับซึ่งแนวทางเวชปฏิบัติแนวทางการรักษาที่กำหนดเนี่ยก็ระบุมาตลอดนะครับว่าเมื่อรักษาครบเนี่ยไม่ได้มีข้อแนะนำที่ว่าจะต้องตรวจให้เจอเป็นลบถึงจะเรียกว่าหายนะครับเพราะว่าการรักษาครบจุดสำคัญอยู่ที่ดูว่ารักษาจนพ้นช่วงระยะเวลาที่จะแพร่เชื้อต่อได้นะครับซึ่งในการตรวจนะครับ ผลการศึกษาของทั่วโลกเนี่ยสูงสุดนะครับที่จะ เริ่มจากมีอาการหรือเริ่มตรวจเจอเชื้อเนี่ยผ่านไปประมาณสักประมาณ8หรือ9วันนะครับก็จะถึงจะเจอเชื้อก็เป็นเชื้อที่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับเชื้อตายแล้วแพร่ต่อไม่ได้แล้วนะครับบางท่านตรวจก็อาจจะเจอซากเชื้อก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เจอได้ซึ่งบางคนก็จะเป็นหายตรวจวันนี้เจอวันนี้ไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นข้อกังวลเปล่าๆนะครับการข้อแนะนำก็คือว่าเมื่อรักษาครบก็ถือว่าหายแต่จุดสำคัญมากครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับเพราะหลังจากหายแล้วเนี่ยข้อแนะนำในเรื่องของการป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาลนะครับยังคงใช้อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้อย่างมากนะครับก็ขอให้ คนในครอบครัวนะครับและก็เพื่อนร่วมงานนะครับได้มีความเข้าใจนะครับถือว่ารักษาครบก็ถือว่าหายแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมกับพี่น้องประชาชนไหมคะวันนี้
ครับผมสถานการณ์การระบาดนะครับในช่วงปีนี้นะครับก็เป็นที่คาดหมายว่า น่าจะ ค่อยๆเข้าไปสู่ลักษณะของการเป็นโรคประจำถิ่นนะครับซึ่งในทางวิชาการก็ติดตามสถานการณ์ดูข้อมูลทางวิชาการอย่างใกล้ชิดนะครับและก็อย่าได้ประมาทครับในแง่ที่ว่า จำนวนการติดเชื้อบางประเทศนะครับอย่างที่นำเสนอวันนี้ก็จะเห็นว่าพอผ่านจุดสูงสุดแล้วก็ลดลงได้ด้วยดีนะครับอย่างแอฟริกาใต้แต่ก็มีบางประเทศที่เหมือนลดลงมาพักหนึ่งแล้วเหมือนจะเริ่มขึ้นไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลทางวิชาการก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้เราก็ถือว่าโอไมครอนในภาพรวมข้อมูลที่มาเนี่ยไม่ได้มีผลรุนแรงในแง่การเสียชีวิตหรือการป่วยหนักแต่จำนวนที่มีการติดเชื้อมากๆก็อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขได้ประมาณหนึ่งอยู่นะครับก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายทุกท่านครับแล้วก็ความที่เรา มีสตินะครับป้องกันตัวเองสูงสุดเราใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับจะทำให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับรวมถึงเรื่องของบูก้า วีตัวแรกนี่คือเรื่องของวัคซีนครับก็เชิญชวนทุกท่านได้ไปรับวัคซีนในเข็มกระตุ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณนายแพทย์เฉวตสรร นามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคนะคะที่มาอัปเดตสถานการณ์ประจำวันให้เราฟังในวันนี้ค่ะ สำหรับช่วงสุดท้ายนะคะเป็นช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับผู้ที่ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ด้วยตนเองแล้วผลขึ้น2ขีดนะคะในเขตกรุงเทพมหานครสามารถติดต่อเข้าสู่ระบบการรักษาได้3ช่องทางช่องทางแรกคือสายด่วน 1330 ต่อ 14 ตลอด 24 ชั่วโมงช่องทางที่ 2 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์สปสช www.hsso.go.th เพื่อกรอกข้อมูลและแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกลับนะคะและก็ช่องทางสุดท้ายนะคะแอปพลิเคชัน LINE โดยการเพิ่มเพื่อน @nhso นะคะโดยจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายใน 6 ชั่วโมงเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษา สำหรับต่างจังหวัดนะคะสามารถติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านรพสต.หรือ call center ของจังหวัดได้นะคะโดยจะได้รับการประเมินอาการหากไม่มีข้อห้ามเช่นไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้จะได้รับคำแนะนำให้เข้าระบบการรักษาแบบ HICI ซึ่งจะมีบุคลากรทางการแพทย์ติดตามอาการทุกวันนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อแนะนำ 6 วิธีปฏิบัติเมื่อกลับถึงบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด -19 ให้กับคนในครอบครัวที่คุณรักนะคะ ข้อแรก ล้างมือทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน 2. ถอดรองเท้าไว้นอกบ้าน 3. ถอดหน้ากากอนามัยทิ้งใส่ถุงให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ข้อ 4 ทำความสะอาดร่างกาย เปลี่ยนเสื้อผ้า โดยแยกตะกร้ากับชุดที่ใส่นอกบ้านนะคะ แล้วก็ในบ้านออกจากกัน 5. หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกัน และข้อสุดท้าย หากไปในพื้นที่เสี่ยง ไม่ควรใกล้ชิดกับบุคคลในบ้านนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่เป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ